สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำต้นไม้มงคลดอกสวยๆกันบ้างนะคะ เป็นไม้ดอกสีขาวสะอาดละมุนตามากๆ มองแล้วสบายตาสบายใจ ปลูกง่ายและยังมีกลิ่นหอมๆโชยมาตามลมเป็นระยะๆด้วย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมุมสงบๆเอาไว้พักผ่อนในวันหยุดแบบชิลๆได้ค่ะ นั่นก็คือว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีนั่นเองค่ะ ในบ้านเรานิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับเอาไว้เพื่อความสวยงามร่มรื่นและเพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะ โดยมีความเชื่อว่าว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีเป็นไม้มงคลที่มีความเป็นสิริมงคลมาก ควรนำมาปลูกไว้ประจำบ้านที่ทำงาน ร้านค้า โรงแรม หรือที่ท่องเที่ยว เพื่อให้เป็นเมตตามหานิยม เรียกโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย บันดาลให้มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง มีความเชื่อว่าหากนำหัวว่านมาแกะสลักเป็นรูปนางกวัก และนำไปแช่น้ำมันจันทร์ลงด้วยยันต์หรือเสกด้วยคาถากำกับ จะมีความศักดิ์สิทธิ์และเพิ่มความ เข้มขลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีจัดอยู่ในประเภทไม้ล้มลุก ขยายพันธุ์ได้โดยการแยกหัว ซึ่งไม้ชนิดนี้มีอายุยืน โดยสามารถมีอายุอยู่ได้นานหลายปี ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีจัดว่าเป็นไม้พุ่มที่มีฟอร์มใบสวยงามมากอีกชนิดหนึ่ง โดยจะมีลำต้นใต้ดินเป็นหัว ในลักษณะเดียวกันกับหัวหอม ส่วนหัวจะมีสีขาวผิวเกลี้ยง มีใบสีเขียวเข้มในลักษณะใบเดี่ยว รูปทรงรี ผิวใบเรียบ เป็นมันเงา ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ก้านใบเกือบกลม ผิวเรียบสีเขียว ด้านในก้านเป็นร่อง ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี ยิ่งดูแลดี ต้นโตดอกสวย ยิ่งช่วยให้รวยเร็วด้วยนะคะ ว่านกวักนางพญามหาเศรษฐี ไม้ประดับไม้มงคลดอกสวย แถมยังช่วยให้รวยทรัพย์ได้ด้วย จัดเป็นไม้ล้มลุกที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย ไม่ทำให้บ้านรก ไม่ต้องเสียเวลาเก็บกวาดทำความสะอาดใบที่ ร่วงหล่นด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักการปลูกต้องไม้มงคลหรือสายมูต่างๆ ในการปลูกควรเลือกเอ่อปลูกในดินที่ร่วน มีความอุดมสมบูรณ์และมีความชุ่มชื้นในระดับปานกลาง ผู้ปลูกสามารถดูแลความชุ่มชื้นให้เหมาะสม หมั่นรดน้ำอย่างสม่ำเสมอวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และควรเลือกตำแหน่งในการปลูก รับแสงแดดได้เพียงช่วงครึ่งวันหรือแสงแดดรำไรนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ